ลูกมากินนม
สวัสดีครับช่องกานต์ แสงทองมีเดียชาแนลครับ โอ้วันนี้มาเยี่ยมคุณลุงจิต กับคุณแม่ไล่สวัสดีครับคุณแม่ไล่
สวัสดีค่ะ
ครับคุณลุงจิตสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ได้
มาเยี่ยมชม มาดูหมูอะไรนะคุณลุงจิต หมูป่าหรือหมูอะไร
นั่นนี่แหละ
หมูบ้านเนาะ โอ้ลูกหมู
17 ตัวเนี่ย
กำลังจะถามว่าหมูเนี่ย สมาชิกที่ออกวันไหนเนี่ย
ออกได้
กี่วันแล้ว17 ตัว
มันยังไม่ถึงอาทิตย์เลยเนี่ย
โอ้โห ยังไม่ถึงอาทิตย์
นะ
ได้3 วัน
17 ตัว โอ้โห
ได้ 3 วัน
3 วันเนี่ย
อันนี้
ทำยังไงจะตั้งชื่อกันยังไงทีนี้มันเยอะเกิน
ไม่รู้
<laughs> โอ้ย
เนี่ย
แล้วแม่เขาทำไมถึงตัวใหญ่แท้เหรอลุงจิต
ฮะ
มันตัวใหญ่
แม่เขาทำไมกินอะไรถึงตัวใหญ่แท้
ก็กินหัวอาหารนี่แหละกินลำกิน
ก็กินไอ้ รับนี่ละ
หมูยักษ์ หมูบ้านยักษ์ออกลูกครั้งเดียว17 ตัว โอ้โห แสดงว่า คอกเล็กนี่ด้วยใช่ไหม17 ตัวเนี่ย
ฮะ
ทั้งคอกเล็กคอกใหญ่ใช่ไหม
ไม่อันนี้ 11 ตัว
ไม่
ไม่ตัวเนี้ยคอกเนี่ยครับ
ตอนนั้น11 ตัวก็นั่นน่ะ
โอ้โห
อันนี้11อันนั้น17
อันนี้11อันนั้น17
แพะน่ะออกลูกทีละ2 ตัวอย่างมาก3 ตัว แต่ว่าหมูเนี่ย
ล่อเข้าไป17
17 ตัว โอ้โห
ขายเงี้ยเลย
โอ้โห มีหมดผ้าห่มไปกี่ผืนลูกจิต
โอ้ ผมนี่มันธรรมดาอยู่แล้ว
<laughs> ดูดิครับ หมูบ้านตัวนี้เนี่ย ประมาณกี่กิโลครับลุงจิตเนี่ยตัวใหญ่นี่ตัวแม่นี่
ร้อยละ
100 กว่าไหม
ร้อย
120เนาะ
120
120บวกอ่ะตัวเนี้ยตัวใหญ่มากเลยเนี่ย แล้วก็ตัวที่สองนี่เป็น หมูขาวเหมือนกันเนาะ
หมูขาว
หมูขาวแต่ว่าตอนนี้ลูกกี่ตัวเนี่ยโอ้โหลูกฮะ
11
ลูก11 ตัวตัวเนี้ย
11 ตัว
มันทำไมถึงดกแท้หลังลูกเหรอ
ไม่ดกตัวนี้สู้ตัวนี้ไม่ได้
<laughs> สู้ตัวนี้ไม่ได้ หมายถึงว่าถูกทำลายสถิติแล้ว ตัวนี้11 ตัว
11
ตัวนั้น17
อันนี้17
หมูลุงจิตหมดพัดลมไป กี่ตัวเนี่ย
ก็พัดลมก็มี3 ตัวอย่างนี้
หมู2 ตัวพัดลม3 ตัว ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มีลูกสาวตาจิตค่ะ
ไม่ค่อย น่าจะไม่เคยได้เจอกันเลยเนาะ
นะคะ
กับลูกสาวเนี่ย
เออ
ก็คือได้ยินแต่
อะไร
ลุงกับป้าพูดให้ฟัง
จ้ะ
แล้วก็ไม่มีโอกาสได้เจอกันเลยเนาะ
มาจากไหนคะเนี่ยอยู่ไหน
ก็นั่นน่ะสิ
บ้านอยู่ไหน
มาจากไหนล่ะมาจากไหนล่ะไม่ได้เจอไม่ได้คุยไม่ได้อะไรกันเลย
เดี๋ยวทับลูก
ครับลูก
โอ้กลัวทับลูก แล้วคาดหวังมาก่อนไหมว่าจะได้ถึง17ตัวนี่
รู้เรื่องแล้ว ไม่ครับ
มันเท่ากับออก2แม่เลยนะเนี่ย
ใช่
โอ้โหครับ หมูบ้าน
อันนี้ดูล็อกพันดูล็อก
ลูกผสมพันธุ์อะไรนะครับ
ดูล็อก
ดูล็อก
พันดูล็อกอเมริกา
ดูล็อกอเมริกา ก็คือชาวว่าสายพันธุ์นี้ก็จะตัวใหญ่หน่อย
ใช่ตัวใหญ่นี่จะเป็นสีนี้
แม่พันธุ์ได้มาจากไหนครับ
แม่พันธุ์เหรอคะแม่พันธุ์ของเราผลิตเอง
ผลิตเองใช่ไหม ผลิตเอง
ผลิตเองก็เลยต่อยอดต่อไปเรื่อยๆ
คือ ต่อยอดไปเรื่อยๆก็คือเรามีสายพันธุ์นี้สำหรับรองรับการขยายพันธุ์ของเรา
ใช่
ดูดิครับ เห็นแล้วจะหนาว <laughs> ลูกเขาจะกินนมอย่างนี้ตลอดตอนเช้าๆใช่ไหมครับลุงจิต
ตลอดคืนตลอดวัน
โอ้โห17ตัว
7 ตัวแม่เดียว
17ตัวนี่วันนั้นได้นอนไหมครับลุงจิต
ไม่แล้ว
ไม่ได้นอนเลย
วันที่ออกอ่ะ
ไม่แล้ว
ไม่ได้นอนเลยเนาะไม่ต้องนอนหรอกผมว่า
อันนี้คลอดได้ 3 วันแล้ว
3 วันแล้วเนาะ
3 วันพอดี3 วัน
ลุงจิตนับผิดหรือเปล่ามันเกิน17หรือเปล่า หรือยังไง
สถิติสูงสุด23 ตัว
23ตัว หมายถึงสายพันธุ์นี้ด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ทุกสายพันธุ์
อ๋อทุกสายพันธุ์ใช่ไหมมันมีสถิติอยู่ แต่ว่า17ตัวนี้ก็ไม่ใช่ง่ายๆ
ใช่
ไม่ใช่ง่ายๆ เนี่ยครับ สายพันธุ์อะไรนะครับ ดูหลอก แล้วทีนี้สายพันธุ์นี้ก็คือแม่ของเขานี่ก็ลูกของเขาก็สามารถไปสืบพันธุ์ต่อได้
ได้
ทีนี้ เช็คหรือยังครับว่าตัวเมียกี่ตัวนี่เด็กๆ
ตัวเมีย
ยังไม่ได้เช็คเลย
ประมาณ6 ตัว
6ตัวเหรอ
ประมาณ6 ตัว
แต่ว่าถ้าอยู่ในข่ายที่ว่าขุนน่ะลุงจิตครับถ้าขุนเนี่ยเขาบอกว่าตัวผู้จะแข็งแรงกว่าน้ำหนักดีกว่าไหม
ผู้แข็งแรงดีกว่า
แข็งแรงดีกว่าเนาะ
น้ำหนักดีกว่า
คนกินอาหารเยอะไงมันกินตัวผู้มันแข็งแรง
ตอนนี้เราก็ต้องจับตาดูว่า ตัวไหนที่ไม่ค่อยแข็งแรงเราก็จะดูแลตัวนั้นเนาะ ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ยขาเป็นอะไรนี่ ขา
ขาเหมือนเกือบพิการมาตั้งแต่แรกคลอดมันขึ้น
แต่มันมาก
ขาอ่อนมันขา
แต่ตัวนี้น้ำหนักเยอะเหมือนกันนะ
เยอะขาอ่อนตอนนี้ขาอ่อนมันเยอะมันเบียดกันอยู่ในท้องไง มันออกมาก็เลยขาไม่แข็งแรงตัวนึง
ทีนี้ตัวแม่เขาเนี่ย เรามีพ่อพันธุ์ผสมมาก่อนหน้านี้เนี่ยกี่วันกี่เดือนครับลุงจิต
นะ
ตัวผู้ที่ผสมพันธุ์ที่ได้ลูกมาเนี่ยตัวผู้เขาอยู่ไหน
ผมพูดอยู่โน่นอยู่ไอ้
ตัวผู้เขามาจากฟาร์ม
เรายืมเขามาใช่ไหมหรือว่าเรายืมเขามาหรือว่าแลกเปลี่ยนอะไรกัน
ไม่เอาน้ำเชื้อมา
โอ้เอาน้ำเชื้อมา
มาผสมไม่ต้อง
อ๋อเราไม่เอาตัวผู้เราไม่เลี้ยงตัวผู้อยู่แล้ว
ไม่เอา
เราผสมเทียม
เราผสมเทียมเลยตัวเนี้ยอ๋อแม่ที่ได้จากการผสมเทียม
มันจะไม่ข้ามสายพันธุ์ผสมเทียมมันจะ
เราจะไม่ข้ามสายพันธุ์ก็คือจะได้สายพันธุ์ตามนี้เลย โอ้ลุงจิตเลยไม่ไปไหนก็ได้เนาะช่วงนี้เนาะอยู่แต่
ไม่แล้วจะไปไหน
นี่แหละไม่ต้องออกไปไหนแล้ววะ
ไม่แล้ว พอแล้ว
<laughs> โอ้ยความสุขของลุงจิตเนาะ แน่นอนจริงๆเนาะ
ก็ไปนี่อะไรกันแล้ว เนี่ย อีก วันที่4เนี่ยเอาออกแล้วเนี่ยไปไว้นู่นคอกโน้นเห็นไหมเนี่ย
วันที่4จะเอาไปขุนต่อที่นู่น
โน่น
แล้วให้รอให้รถมาเอา รอให้รถมารับต่อไปอีก
ให้เรา ไปขุนสัก120 วันก็ขายแล้ว
120 วันใช่ไหมลุงจิตที่กำหนดไว้ใช่ไหม
120 วันก็ได้100 กิโลแล้วก็ขาย
อ๋อ แล้วไอ้อันนั้นน้ำอะไรน้ำเกลือหรือน้ำอะไร
น้ำธรรมดาเนี่ยเอาขวดน้ำเกลือมาเวลามัน
อากาศร้อน
อากาศร้อนแล้วก็ปล่อยมัน
อ๋อ
พัดใส่
ดูแลดีกว่าแพะอีกนะลุงจิตเนี่ย
ฮะ
ดูแลดีกว่าแพะผมดูแลแพะอีก
ไม่รู้อ่ะ
พัดลมเนี่ยหมู2 ตัวหมดไป3 ตัวพัดลม เอาคิดดู
3 ตัวแล้วเนี่ย
โอ้โห ทั้งหลอดไฟทั้งอะไรต่อมีอะไร
อะไรทำไมเนี่ย เราอยู่นี่แล้วเนี่ย
ไม่ต้องไปไหนแล้วไม่ต้องไปออกไปหาไม้แล้วมั้ง
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
ไม่เอาแล้ว
พอแล้ว
นี่เด็กๆทั้งหมด17 ตัว
17 ตัวเขาจองแล้วเนี่ย
จองยัง
จองแล้ว
ลูกอ่ะ
ลูกมันน่ะ
อันนี้หมายถึงว่าเขาเอาไปขุนต่อเพราะว่าเซตนี้เราจะไม่ขุนเราจะให้เขาเอาไปขุนต่อ
ให้ขาย
ก็คือมีการจองล่วงหน้า
มันเขาจองมาแล้วเนี่ย
โอ้โห
สุดยอดไหมเล่า
ลุงจิตนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ทั้งบ้าทั้งบ้องทั้งเจอะปนกันหมดผม
<laughs> เฮ้
ปนกันหมด
สูตรเนี่ยสูตรเราต้องใช้น้ำเชื้อเหรอครับลุงจิตหรือยังไงเรา
ใช้น้ำเชื้อน้ำเชื้อ
ใช้น้ำเชื้อ เราใช้น้ำเชื้อแล้วค่าใช้จ่ายน้ำเชื้อเท่าไหร่
มันหลอดละ250 2 หลอดก็500
17 ตัวผลผลิตตรงนี้เนี่ยใช้น้ำเชื้อไปแค่หลอดเดียว
500 500 500
500 2 หลอดเหรอ
2 หลอด2 หลอดแค่นั้นแหละ
สองหลอดระยะห่างกันเท่าไหร่เนี่ยไอฉีดนี่ครั้งเดียวเลยเหรอ2 หลอด
เช้าเย็น จบ
วันเดียวกันเลย
วันเดียวกันเลย
แล้วก็ติดมาตั้งแต่นู่นเลย
ติดตั้งแต่นู่นเลย
ถ้าใช้3 หลอดจะได้เยอะกว่านี้ไหม
โอ้ย มันเกินขนาดแล้ว
มันเปลืองไป
มันเปลืองไป
เราใช้2 หลอดก็ขนาดนี้แล้ว
พอ
โอ้โห ลุงจิตอย่าบอกนะว่ามานอนเฝ้าอยู่ตรงนี้
นอนอยู่นี่
<laughs>
นอนเฝ้าอย่างนี้แล้ว
นอนอยู่นี่เลยเหรอเอานอนจริงๆด้วยที่นอนตาจิตนะครับ
นอนอยู่นี่ นอนเฝ้าอยู่นี่แล้วเนี่ย
แล้วทีนี้ปกติที่ทำมาเนี่ยสายพันธุ์นี้ก็คือเราไม่เคยได้ยอดขนาดนี้เลย
ไม่เคยอย่างมากกว่า11 ตัวนั่นแหละ
11 ตัวก็ถือว่าเยอะแล้ว
เยอะแล้วอันนี้มันดันก็ไป17นู่นน่ะ
17นี่เราต้องใช้พลังงานนมพอสมควรนะลุงจิตเนาะ
อ้าวนมไปเอานมมาจากนู่นไอ้
เอาหรือยัง
นมไอ้ นมวัวสดมาจากบ้านวังน้ำเย็นนั่นเอามาให้เขากิน
ไปเอามาแล้วเหรอ
เอามาแล้ว
เอามาให้ลูกนะ
เอามาให้ไปมัน นมมันไม่มันแค่มี14นะมันดันเข้าไป17มันเหลือ ก็ต้องเสริม
โอ้นมนี่มีแค่17เต้า
แล้วทีนี้ลูกมันเยอะกว่านมมันก็ต้องได้เสริม
<laughs> ผมก็ลืมนับว่ามันมีตั้งมันมีแค่17เต้า14หรือ17
14
14เต้า ข้างละ7
ครั้งละ7
แต่ทีนี้ลูกมันมีแค่
ลูกมัน 17
17ตัว
มันเหลือนะ
โอ้โห และทีนี้ ไอ้พวกเด็กๆเนี่ยมันกินวันละกี่รอบนี่
อ้าว
ลุงจิต
เวลามันลุกขึ้นมากินมันก็ ตัวที่มันไม่ได้กินก็เอานี่เห็นไหมเนี่ยน
เออ
มสดของนมวัวเนี่ยให้เขากินเนี่ย
อ๋อไหนไหนดูดิ
นี่
โอ้อันนี้เป็นนมวัว
นมวัวให้เขากิน
นมวัวสดใช่ไหมที่ไป
นมวัวสด
ซื้อเข้ามาเท่าไหร่ลุงจิต
ซื้อมาเขาเป็นกิโลละ
กิโลละเท่าไหร่60 บาท
60หรือมัน70นี่ละ
ผมก็เดาแล้วเนี่ยผมเดาใกล้เคียงแล้วเนี่ยอ๋อ
ระหว่างนี้ละ 60 70
แล้วทีนี้ถ้ากินแล้วก็จะมีสภาพอย่างที่เห็นเนี่ย
ก็อย่างนี้เนี่ย
กินนมแม่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้
กินนมแม่บ้างกินนมนั่นบ้าง
นะครับนู่นนะครับนู่นนะครับก็จะเป็นสภาพนั้น แล้วอีกสักพักหนึ่งก็จะหิวอีก
หิวอีกก็ป้อนอีกเอาอยู่อย่างนี้แล้ว
เออลุงจิต
พอได้1 เดือนปุ๊บมันก็นอนขนาดนั้นนะ
เออ
เราก็
อืม
เขาที่เขาต้องการเขาก็มาเอาเลยมาจับปุ๊บไปเลย
ลุงจิตคิดยังไงถึงเลี้ยงหมูตอน
เอา
แรกๆคิดอะไรอยู่เอ้า
ไม่คิดอะไรแล้วก็ทำไปงี้แล้ว ชอบ
อืม
เลี้ยงสัตว์
ก็ลองดู
ลอง
แต่หมูป่านี่ลุงจิตเคยคิดไว้มีสูตรอะไรไหม่
ไม เอาเลย
แนะนำหน่อย
ไม่เอา มั
ไม่เอา
นตลาดเขาไม่นิยม
ตลาดไม่นิยมเหรอ
ตลาดไม่นิยม
อืม แต่หมูอันเนี้ยยังไงก็ขายได้
ตลาดเขานิยมเนี่ยตลาดเขานิยม
ยังไงก็ขายได้
ยังไงก็ขายได้
อืม ยังไงก็ได้ขาย
เขารู้ว่า
ลุงจิตมีวัคซีนอะไรบ้างนี่หมูนี่หมูบ้านที่เราเลี้ยงอยู่ตอนนี้
เขามีสิ
วัคซีนอะไรบ้างครับ
เอาหมอตำแยเขามีต่างหาก
แนะนำหน่อย หมอตำแยมีไหมเอาแสดงว่าช่วงที่ออกนี่ลุงจิตได้ใช้บริการหมอตำแยไหม
มี ใช่สิ
ใช่ไหม
ก็สองผัวเมียมาเลยจัดการเลย
หรือว่าเราจัดการเอง
ไม่ให้เขามาเลยผมไม่จับอะไรสักอย่างหรอก
อ๋อ มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่หมอตำแย
หมอตำแยผมจ่ายไปเลย1,500
1,500อ๋อ
จบเขา
เขาก็แบบ
มาดูแลของเขาเอง
หมายถึงว่า
มาฉีดยาฉีดอะไรเขามา
ไม่ต้องหลับต้องนอนเขาทำเองของเขาเอง
เป็นเรื่องของเขาเอง
เรานั่งเฝ้าอย่างเดียว
เรานั่งเฝ้าบริการ อะไรเขาไปงั้นนะ
<laughs> น้ำนงน้ำดื่มอย่างเดียว
แค่นั้นอ่ะ
อ๋อ ทีนี้หมูอย่างนี้ที่เราเลี้ยงเนี่ยลุงจิตก็คือว่าเขามีไอ เขาจะมีตลาดที่มันคงที่ก็คือว่าเขาจะมี มารับซื้อรับจองล่วงหน้านู่นนี่นั่นก็จะมี
โอ้ยยกหูโทรศัพท์มาเลย
อ๋อ
รถ มาจากเอราวัณมาจาก ไหนอ่ะภูกระดึงหนองหิน
วันก่อนก็เห็นครูบาอาจารย์หรือใครนี่แหละสองตายายขี่รถมาจอดสถานีบอกว่ามาเอาแพะหรือมาเอาหมูมาเอาหมูครับ <laughs> มาเอาหมูก็เลยลงมาอีกผมบอก ถ้ามาเอาหมูแล้วเลยลงมานิดนึงก็เลยว่าอย่างนี้ <laughs> เพราะว่าตอนเนี้ย เขามาเอาหมูบ่อยไงกับตาจิตเนี่ย
มาเอาบ่อย ทีนี้มี
ทีนี้มันมีราคามาตรฐานของเราเราตั้งไว้ยังไงครับลุงจิต อายุเท่าไหร่เราราคาเปิดราคา 1,800 อายุเท่าไหร่ ตัวหนึ่ง
อายุ1 เดือน
1 เดือน
1 เดือน
30 วันนี่นะ
30 วัน
ไม่ใช่ 45 60 วันเหรอ
ไม่
1,800เลยเหรอต่อตัว
นี่อันนี้ลดราคาคุณต้องมาเอาเอง ถ้าให้ผมไปส่งผมคิดตัวละ 2,500
ตัวละเลยเหรอ
ตัวละ 2,500
ไม่ใช่บวกอีก 200-300 ต่อตัวไม่ใช่
ไม่ ถ้าผมให้ผมไปส่งคุณน่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าคุณมาเอาเองผมโอเคลดให้ เพราะผมไม่ได้ไปลำบากอะไรนี่
แนะนำให้คนที่อยากจะเลี้ยงอ่ะลุงจิตจะแนะนำเขายังไง
อ้าวอยากมาเลี้ยงผมก็มา
มีอะไรให้คำแนะนำไหมสมมติว่าใครเขาอยากเลี้ยงเขามาขอคำแนะนำลุงจิตเนี่ยลุงจิต
ได้
ได้ไหม
ทำคอกแบบนี้แหละ
ง่ายๆใช่ไหมเนี่ย
จะเลี้ยงพันธุ์หรือว่าจะเลี้ยงไอ้ขุน คอกหมูขุนอยู่นู่น
หมูขุนอยู่ตรงนู้นผมไปดูแล้วเมื่อกี้เนี่ย
หมูขุนเดี๋ยวอีก
อันนั้นหมูขุนสำหรับลูกหมูที่มีอายุเท่าไหร่ขึ้นไปนะหมูขุนเนี่ย
1 เดือนขึ้นไป
เอาไปนู่นเลย
เอาไปนู่นเลยนี่ 11 ตัวนี่
อันนี้ใกล้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวขอดูหน่อย
นี่วันที่ 4เนี่ยเอาไปแล้วเนี่ย
โอ้วันที่ 4การเลี้ยงหมูเนี่ยเขาต้องระบุว่า หมูได้กี่วันนู่นนี่นั่นเขาต้องจดระเบียบไว้เลยใช่ไหม
มีที่ผมทำไว้เนี่ยออกวันที่ 4
ออกวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่ วันไหนจะเอา
เท่าไหร่
วันไหนจะเอาไปขุน ทับวันที่เท่าไหร่แต่ของลุงจิตเนี่ยใช้สูตรก็คือ ใช้เป็นหลอดอย่างเดียวก็คือผสมเทียมอย่างเดียว
ผสมเทียมอย่างเดียว
ผสมเทียมเนี่ยค่าผสมเทียมเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ไม่ ก็
เขา
2 หลอด 500
คนที่มีน้ำเชื้อเขาจะมาจ่ายการให้เราเองไหม
เราต้องไปเอาเองต้องโทรบอกเขาก่อนไม่ใช่ว่าจะไปปุ๊บปั๊บเอาเลยไม่ได้
ทีนี้เขาจะเป็นคนมาผสมให้เราเองไหม
ไม่หรอก
หรือเราทำเอง
เมื่อก่อนเขามาแนะนำทำให้ดู
ตอนนี้ลุงจิตทำเองเป็นแล้ว
ทำเองเป็นแล้วไม่ต้องมาผมไปเอาน้ำเชื้อมาก็จัดการเลย
จัดการเองเลย สบายเลย
หมดเรื่อง ไม่งั้นจะมีเงินเหรอจะมีทองเหรอ ขายแต่ละชุด
นี่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม บอกแล้ว
ไม่ต้องไปตากแดดตากฝนหรอก ทำการเกษตรแล้งเป็นตายเป็น
แต่เลี้ยงหมูแต่เลี้ยงสัตว์ตรงนี้ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา แล้ว พวกไอ้จำพวกไอ้
อันนี้อะไรลุงจิตเนี่ยอันนี้นี่อะไรนี่
ของอาหารพวกอะไรผมไม่
อันนี้อะไรอันนี้อะไรนี่
นี่
นี่อะไร
นี่พวกลำ
อันนี้ลำแก่อันนี้ล่ะ
ลำไม่แก่แล้วอันนี้ตัวเล็กหัดกินในนั้นน่ะ
ออกนมจะออกนมใหม่ๆ
จะออกนมนี่
อันนี้สูตรอะไรเบอร์อะไรเนี่ยลุงจิตขอดูหน่อย เขาเรียกอะไรนี่เบทาโก ไม่ใช่
เบทาโก
เบทาโก
เบอร์ 3000
3000อันนี้สูตรสำหรับหมูเด็กหมูกำลังจะขุน และอันนี้ล่ะ
อันนี้
นี่อะไรนี่
ก็เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้อันนี้ลำ
เวลาเราจะให้เขากินเราต้องมาผสมอันนี้นี่
อันนี้อะไร
แม่พันธุ์เนี่ย
อันนี้ผสมให้อะไร
ให้แม่นม
สำหรับแม่ที่ให้นม
นอกนั้นไม่ให้กิน
อันนี้อายุเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย กี่วันแล้วนี่
อ้าวมันยังไม่ถึงเดือนเลยเนี่ย
โอ้ไม่ถึงเดือนเหรอเนี่ย โตเร็วเหมือนกันนะ
ยังไม่ถึงเดือนเลย พอถึงเดือนปุ๊บผมจะไปแยกไปนู่นแล้วไปนู่น
อันนี้มีคนจองเรียบร้อย
ไม่อันนี้จะเลี้ยงเอง
โอ้อันนี้จะเลี้ยงเอง อันนี้จะทำแม่ขยายแม่เยอะ
แม่พันธุ์
จะทำคอกไว้ตรงไหนทีนี้
ไม่มี
ทำคอกตรงไหนทีนี้
เดี๋ยวว่ากันไปนี่ขยายนี่ที่ดินเรามีเยอะแยะทำลงไปสิ
ก็นั่นน่ะสิแล้วทีนี้ขาดลูกน้องอยู่ลูกน้องมีรับสมัครลูกน้องไหม ผมพอดีผมว่างอยู่ลุงจิตครับ ฮะ
ยัง
พอดีผมว่างอยู่ลุงจิตมีค่าลงค่าแรงเท่าไหร่ขั้นตรงขั้นต่ำมีไหม
ไม่มี
ไม่เอาตอนที่เขาหาเสียงไว้ก็ได้เอาตอนปัจจุบันก็ได้
หรอก
แล้วทีนี้ตัวนี้เนี่ย17ตัวนี่เขาจองหมดเลยเหรอ
เขาจองหมดแล้วเนี่ย ถ้าถึงเดือนเมื่อไหร่ก็ยกหูโทรศัพท์เข้ามา
ถ้าถึงเดือนเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะนี่เงินเข้าบัญชีเนี่ย
เงินเข้าเลยเนี่ย
เงินเข้าบัญชีนี่จะได้อยู่กับบัญชีลุงจิตนานไหมหรือว่ายังไงมีการโอนเปลี่ยนถ่ายอะไรไหม
ไม่เปลี่ยนหรอก ก็อยู่แล้ว
<laughs> อยู่กับบัญชีเดิมไหม
บัญชี
แม่ร้ายไม่ร้ายก็มีธุรกิจของแม่ร้ายเนาะ
แบ่งกันไปหารกันไป หารสาม
โอ้โหอันนี้น่ะสายพันธุ์นี้แสดงว่าเขาให้ลูกดกจริงนะลุงจิตเนาะ
แปลก
แสดงว่าถ้าเรามีสัก 2-3 แม่ดูสินี่
โอ้โหไปใหญ่
เป็นเรื่องนะเนี่ย
เป็นเรื่องเลยนะ ไม่ต้องไปโฆษณาหรอก
ไม่ต้องโฆษณา
มาเลยแล้ว
ตอนนี้ไม่ต้องโฆษณา
หมอตำแยนะเขาโอ้โหมาจากท่าลี่ด่านซ้าย ภูเรือ
หมอตำแยนี่รอให้บริการอยู่เยอะ
เยอะ เนี่ย นายจันหมูแม่พันธุ์เนี่ยเขาก็บ้านเขาไม่ทำอะไรเลยเลี้ยงหมูเพาะ ลูกขายลูก
แต่จิตก็ไปรู้อีกแล้วว่าหมอตำแยอยู่ตรงไหนก็รู้อีกเนาะ
รู้สิ
รู้ทุกอย่างเลยเนาะ
ทีนี้พอมันออกปุ๊บมันออกมา3 ตัว
ครับ
ยกหูโทรศัพท์หมอตำแยมา
แสดงว่ามันทะลุออกมา3 ตัวแล้วเรียกหมอตำแยเกือบไม่ทัน
หมอตำแยมาแล้วจัดการของเขา
เพราะว่าถ้าเราไม่มีหมอตำแยเราลำบากอยู่นะลุงจิตนะ ลำบาก
ไม่ได้มันต้องตัดเขี้ยวตัดฟันฉีดบุกฉีดยาอะไรทำไมวุ่นไปหมด
เยอะอยู่เหมือนกันเนาะ
โอ้เขาก็รอจนสว่างปักเลยเนี่ย
เขาต้องตัดฟันทุกตัวตัวเด็ก
ไม่งั้น
งับแม่อีก
ไปกัดนมเลยมันคมเป็นใบมีดโกนเนี่ย
โอ้โห
ฟันของมัน
ต้องใช้ครีมตัดก่อน
ครีมตัดแล้วเอามือ
มันต้องมีอย่างนั้นด้วยเหรอลุงจิต
โอ้ไม่งั้นเขาเลี้ยงกันหมดบ้านแล้ว
อ๋อความยากมันอยู่ตรงนี้
ความยากอยู่ตรงนี้แล้วก็พอเนี่ยเสร็จแล้วต้องฉีดยาปั๊บ
ฉีดยาตัวเด็กได้ฉีดไหม
ฉีดสิ
อ๋อ
ออกแล้วฉีดปั๊บเลยการบาดทะยักกันอะไรตัดเขี้ยวตัดหาง
หางก็ต้องได้ตัดเหรอ
ตัดสิ
ตัดไม่ให้มันยาวจนเกิน
สูตรเขาเป็นอย่างนั้น
ดีมากเลย ดีมากเลยลุงกิตเอ้ยดีมากเลยดีมากเลย คอกขุนฟาร์มลุงจิตเนาะวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ EP นี้ขอบคุณมากสำหรับสมุนไพรสมาร์ทโกด สอบถามสั่งซื้อผ่านทาง Lazada นะครับพิมพ์คำว่าสมาร์ทโกดเป็นภาษาไทย หรือสอบถามแอดไลน์หรือสายตรงเข้ามาที่เบอร์ 093 965 4964 นะครับสมุนไพรสมาร์ทโกดสำหรับขับพยาธิแพะแกะวัวควายนะครับสุนัข หมูหมาแมวก็ได้นะครับหรือว่าสัตว์เลี้ยงภายในบ้านทุกชนิดนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับพี่น้องที่เลี้ยงไก่ชนนะครับสมุนไพรสมาร์ทโกดช่วยได้ในเรื่องของการขับพยาธิและก็ช่วยเจริญอาหารของแพะแกะด้วย วันนี้ EP นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับช่องกานต์ แสงทองมีเดียชาแนลครับ